แพทย์เตือนนอนคว่ำส่งผลเสียต่อสุขภาพมากกว่าที่คิด พร้อมแนะนำท่านอนที่ดีที่สุดสองท่า ดอกเตอร์โทนี่ นาลดา จาก British Scoliosis Reduction Center สหราชอาณาจักรกล่าวว่า คนที่นอนคว่ำหน้ามีความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพต่างๆมากมาย และปัญหาที่พบบ่อยที่สุดประการหนึ่ง ก็คือการปวดหลังส่วนล่าง โดยได้กล่าวว่าหากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับคอและหลัง การนอนในท่านี้จะทำให้อาการแย่ลงอย่างแน่นอน นอกจากนี้การนอนคว่ำยังส่งผลต่อคุณภาพการนอนหลับ โดยทำให้ปริมาณออกซิเจนลดลง การนอนคว่ำอาจทำให้หายใจเข้าลึกๆได้ยากขึ้น เพราะมันไปกดกระบังลม เรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนจะมาเล่าให้ฟังกันครับ โดยการนอนคว่ำนะครับยังเพิ่มแรงกดดันต่อกระดูกสันหลัง ซึ่งอาจทำให้กระดูกสันหลังและกล้ามเนื้อโดยรอบตึงได้ ผู้เชี่ยวชาญชี้ให้เห็นว่าการนอนคว่ำสามารถทำให้ร่างกายทำงานหนักขึ้น รวมถึงหัวใจด้วย เมื่อหน้าอกถูกกดทับ จะทำให้เลือดไหลเวียนได้ยาก เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งนี้จะเพิ่มความเสี่ยงต่อปัญหาหลอดเลือดและหัวใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากคุณมีอาการป่วยอยู่ก่อนแล้วการนอนคว่ำยังทำให้ลำคออยู่ในท่าบิด ซึ่งอาจนำไปสู่อาการปวดไมเกรน ปวดศีรษะตึงเครียด และปัญหาทางระบบประสาทอื่นๆ ท่าทางการนอนที่ไม่เป็นธรรมชาตินี้ ยังสามารถกดทับเส้นประสาท ทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบาย ชา หรือรู้สึกเสียวซ่าที่แขนและมือได้ด้วย คุณหมอยังแนะนำอีกด้วยนะครับว่าการนอนหงายคือท่าทางการนอนที่ดีที่สุดเพราะจะช่วยรักษาความโค้งตามธรรมชาติของกระดูกสันหลัง และลดแรงกดบนข้อต่อให้เหลือน้อยที่สุด ในขณะเดียวกัน ผลวิจัยพบว่าการนอนตะแคงสามารถช่วยให้สุขภาพหัวใจดีขึ้น และลดอาการกรนได้ จากข้อมูลของเว็บไซต์ทางการแพทย์ Healthline ตำแหน่งการนอนตะแคงสามารถช่วยลดอาการปวดหรือตึงบริเวณหลังได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์และยังลดอาการกรนได้อีกด้วย ตำแหน่งการนอนเช่นนี้ยังสามารถจำกัดการหายใจลึกๆ ซึ่งจำเป็นต่อการผลิตฮอร์โมนเมลาโทนินที่กระตุ้นให้นอนหลับ โดยสามารถยืดขาเล็กน้อย และวางหมอนรองไว้ระหว่างเข่า เพื่อให้ท่านอนตะแคงสบายยิ่งขึ้น ท่านผู้ชมล่ะครับ ปัจจุบันมีใครที่นอนผิดท่าอยู่บ้าง ลองนำคำแนะนำของคุณหมอไปปรับใช้ และท่านใดมีประสบการณ์เกี่ยวกับการนอนผิดท่าบ้าง ลองแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสนุก ดอท คอม ขอบคุณครับ